หยุนเฮิงมองไปที่พวกเขาเดิมทีนั้นเขาอยากจะตักเตือนทั้งสองคนสักหน่อย แต่เขาก็เคารพในหลักการของสุภาพบุรุษเขาจึงไม่ได้พูดอะไรออกมาก่อนจะมองไปยังใบหน้าตื่นเต้นของน้องชายและถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ช่างเถอะให้เขาได้ระบายอารมณ์สักหน่อยก็แล้วกัน มิเช่นนั้นเขาคงต้องอึดอัดตายแน่ๆส่วนเรื่องที่จะทำให้ตระกูลซ่งล้มละลายนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาเถอะ ชอบของปลอมมากใช่ไหมถ้าอย่างนั้นพวกเขาจะได้มันสมใจแน่ ฮ่าฮ่า เขายิ้มที่มุมปากอย่างเยือกเย็นและในตาของหยุนเฮิงก็เต็มไปด้วยความเย็นชา กล้ามาหลอกน้องชายของเขาอย่างนั้นหรือรนหาที่ตายเสียแล้ว ผ่านไปสิบนาทีเวลาฝังเข็มก็ได้สิ้นสุดลงแล้วโจโจถอดเข็มออกมาอย่างเบามือก่อนจะดูหงเฮงของเขาแล้วถามด้วยความประหลาดใจว่าคุณลุงคะใครเป็นคนต่อชะตาชีวิตให้กับคุณลุงคะ วิธีนี้เธอเคยเห็นในตำราที่จูซือเอียมอบให้เธอและจูซือเอียก็ยังบอกกับเธอว่ามันเป็นวิชาฝืนสวรรค์หากไม่ถึงจำเป็นจริงๆห้ามใช้วิธีนี้อย่างเด็ดขาด ฉันเองก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกันฉันพบกับอาจารย์ท่านหนึ่งเขาโดยบังเอิญและเขาได้ช่วยฉันไว้แต่เขาบอกว่าวิชานี้ใช้ได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นไม่ได้เป็นวิธีแก้ที่ต้นเหตุซึ่งมันสามารถต่ออายุของฉันได้เพียงห้าสิบวันเท่านั้น เมื่อได้ยินเช่นนั้นหยุนโยก็รู้สึกตกใจทันทีหมายความว่าพี่ใหญ่กำลังจะตายอย่างนั้นหรือ เขามองไปที่โจโจเพื่อหาคำตอบเรื่องนี้ โจโจไม่เคยเจอกับสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนเธอจึงได้แต่เกาศีรษะในตอนนี้หงเฮงของเขาดูซับซ้อนมากทั้งชีวิตและความตายเกี่ยวพันกันจนยุ่งเหยิงไปหมดหนูน้อยจึงไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต วางใจเถอะเขาไม่ตายหรอกจูซือเอียไม่รู้ว่าออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่เขานั่งขัดสมาธิอยู่กลางอากาศพลางกัดแอปเปิลที่โจโจได้ถวายให้กับเขา เดิมทีนี่ไม่ใช่เคราะห์จากสวรรค์แต่เป็นเคราะห์ที่มนุษย์สร้างขึ้นขอแค่จัดการเรื่องนี้ได้ก็พอแล้วแม้ว่าการต่อชะตาชีวิตจะฝืนธรรมชาติแต่คนไร้คาถานั้นมีเจตนาที่ดีและใช้พลังวิญญาณช่วยเหลือไม่ได้ใช้ศาสตร์ที่ชั่วร้ายอีกอย่างหยุนเฮิงคนนี้ก็ทำความดีมาไม่น้อยเขามีบุญเก่าคอยคุ้มครองอยู่ดังนั้นมันจึงไม่มีปัญหาอะไรแต่คนที่ไร้คาถานี้ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่มันจึงยังไม่ค่อยสมบูรณ์นัก ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ตอนนี้โจโจก็เริ่มรู้สึกสงสัยเกี่ยวกับคนคนนั้นมากขึ้น คุณลุงคะคนคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงหรือคะ หยุนเฮิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดขึ้นว่าเป็นชายชราสวมชุดนักพรตและร่างกายของเขาดูค่อนข้างมอมแมมเล็กน้อยในตอนแรกฉันคิดว่าเขาเป็นนักต้มตุ๋นเสียอีก เมื่อพูดถึงตรงนี้หยุนเฮิงก็รู้สึกละอายใจเมื่อนึกบางอย่างขึ้นมาได้เขาก็หยิบยันแผ่นหนึ่งออกมาจากใต้หมอนของเขา จริงสินี่เป็นของที่อาจารย์ท่านนั้นให้ฉันมา โจโจรับมันมาดูและในตอนที่เธอเห็นรอยประทับนั้นเธอก็ยิ่งรู้สึกตกใจเข้าไปใหญ่มันเป็นของอารามซานชิง เมื่อได้ยินเช่นนั้นมู่ซวนและหยุนโยก็รีบชะโงกศีรษะเข้ามามองทันที เฮ้จริงด้วย ทำไมพวกเขาไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของบุคคลท่านนี้ตอนที่อยู่ที่อารามซานชิงเลยล่ะ หากเป็นผู้อาวุโสของพวกเขาก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันกับอาจารย์ของพวกเขาสิ ในบรรดาพวกเขาอาจารย์ลุงถังเก่งที่สุดแล้วแต่ว่าอาจารย์ลุงถังนั้นเป็นคนที่รักความสะอาดมาก ฮ่าฮ่า เมื่อพูดถึงเนื้อตัวมอมแมมโจโจก็ลูบคางเจ้าเนื้อของเธอ ดูเหมือนเธอจะรู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร แต่คงจะเป็นไปไม่ได้หรอก เขาไม่ได้เก่งขนาดนี้ หนูน้อยคิดไม่ออกจริงๆส่วนคนอื่นๆก็คิดไม่ออกเช่นกัน เมื่อเห็นว่าดึกแล้วหยุนเฮิงจึงให้พวกเขาพักที่นี่และทุกคนก็ตอบตกลง โจโจโทรศัพท์หาชินเอ๋อเพื่อบอกเขาว่าเธอได้ดูดวงให้ชายคนนั้นแล้วและเขาไม่ต้องหนีอีกแล้ว เมื่อชินเอ๋อได้ยินเช่นนั้นในที่สุดชินเอ๋อก็นอนหลับอย่างสบายใจได้สักทีโดยที่เขากอดบัตรธนาคารเอาไว้แน่น โจโจและหยุนโยเริ่มวางแผนกันอีกครั้งทั้งสองคนปรึกษากันว่าจะวันพรุ่งนี้จะทำอย่างไร ฉินเลี่ยขับรถกลับไปที่คฤหาสน์ตระกูลฉินเพื่อไปเอาอาวุธวิเศษของโจโจ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นโจโจก็ตื่นนอนแล้วแค่เธอคิดว่าจะได้ไปจัดการพวกคนเลวร่างกายของเธอก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นทันที หยุนโยขยี้ตาพลางเดินเข้ามาและถามด้วยความสงสัยว่าโจโจอาวุธวิเศษที่พูดถึงอยู่ที่ไหนหรือ โจโจยิ้มที่มุมปากก่อนที่จะชี้นิ้วอ้วนๆออกไปนั่นไง หยุนโยมองตามนิ้วมือของเธอทันใดนั้นดวงตาของเขาต้องก็เบิกกว้าง